สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาลงทะเลจ้าทุกคนจ้า มาจ้า มากินกุ้งถัง ทะเลถังนำแพรจ้า แพรก็สิพาเฮ็ดไปพร้อมๆ กันเลยเด้อจ้า นี่แพรก็สิตั้งซึ้ง แหน่ ตั้งซึ้ง <laughs> จ้า แล้วก็ใส่ตะไคร้จ้า คันผู้ใดมีใบโหระพาก็ใส่เข้าไปจ้า มันสิได้หอมเนาะจ้า แพรสินึ่งข้าวโพดก่อนเด้อจ้า ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีจ้า พอข้าวโพดเริ่มเม็ดเริ่มใสแล้วเห็นบ่จ้า แพรก็สิใส่ปลาหมึกลงไป นึ่งแค่ 1 นาทีก็พอเด้อทุกคน เพราะว่าคันมันสุกหลายมันสิหดจ้า เบิ่งแค่นี้ก็หดแล้วทุกคน นี่ แพรก็สิใส่กุ้งลงไป กุ้งนี่ 1 กิโลเต็มๆ เลยเด้อจ้าทุกคนจ๋า ใส่กุ้งลงไปจุกๆ ก็แพรก็สิปิดฝาไปต่ออีกแค่ 1 ถึง 2 นาทีส่ำนั้นจ้า เพราะว่าแพรบ่ค่อยมักให้กุ้งสุกคัก ถ้ากุ้งสุกคักนี่เนื้อมันสิแข็งจ้า นี่สีกำลังสวยเลยจ้า ไปจ้า นึ่งเสร็จแล้วเฮาไปเฮ็ดน้ำจิ้มน้ำซอสกันเลยจ้าทุกคน นี่ แม่ครัวตัวน้อยก็มาทำให้ชิมอีกแล้วจ้าทุกคน ใส่เนยลงไปก่อนเลยเด้อจ้า พอเนยเริ่มละลายแล้วก็ใส่กระเทียมที่เฮาสับไว้ลงไปเลยจ้าทุกคน อันนี้แพรอยากจะแนะนำว่ากระเทียมแฮ่งใส่หลายแฮ่งแซ่บเด้อจ้า แพรก็เพิ่งเคยกินกระเทียมที่ใส่กับผัดอันนี้แบบแซ่บอีหลี อร่อยกลมกล่อม แต่แพรนี่ใส่กระเทียมหน่อยไปหน่อยหนึ่งจ้าทุกคน ถ้ามีรอบหน้าแพรสิใส่เยอะๆ ไปเลยจ้า จ้า พอผัดเนยกับกระเทียมให้หอมเข้ากันดีแล้วก็สิมาปรุงเครื่องกันเลยจ้า เริ่มต้นด้วยซอสพริกจ้าทุกคนจ้า ซอสพริกนี่คันผู้ใดเฮ็ดหลายก็ใส่หลายจ้า อันนี้แพรก็เฮ็ดหลายเติบ ใส่ประมาณจัก 3-4 ช้อนโต๊ะไปเลยจ้าทุกคน หรือสิใส่หลายกว่านี้ก็ได้จ้า แล้วก็ผงปาปริก้าของเราก็ใส่ไปพอๆ กันเลยจ้า 3-4 ช้อนโต๊ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยเผ็ดปานใดดอกจ้า มันเฮ็ดให้สีสวย แล้วก็ใส่พริกป่นจ้า ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย มักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยจ้า พริกป่นนี่เนาะ จ้า ใส่พริกป่นเสร็จแล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวจ้าทุกคน ใส่ไปเลยตามใจชอบ อันนี้แพรใส่นี่ แพรว่ามันจืดไปหน่อยหนึ่ง แพรก็ไปเติมทีหลังอีกเนาะจ้าเนาะ พอใส่ซีอิ๊วขาวเสร็จแล้วก็ผัดให้มันเข้ากันจักคราวหนึ่ง ก็สิใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่แพรขอเตือนก่อนเด้อจ้าว่าอย่าใส่หลาย อันนี้แพรใส่หลายไปหน่อยหนึ่ง มันก็สิมีหวานโดดขึ้นมานิดนึงเนาะจ้าเนาะ ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วก็สิใส่พริกเผาจ้า เพราะว่าพริกเผามันก็สิมีความหวานของมันอยู่แล้วเนาะจ้า มันแฮ่งใส่น้ำตาลหลายก็แฮ่งหวานไปอีกทุกคน อันนี้ครั้งแรกเนาะจ้า บ่เป็นหยัง แล้วก็ใส่นมจืดไปพร้อมเลยจ้า แล้วแต่ชอบเลยจ้า อยากใส่หน่อยอยากใส่หลาย แล้วแต่ความเข้มข้นที่เฮาต้องการจ้าทุกคน ส่ำนี้เฮาก็ผัดเครื่องทุกอย่างให้เข้ากัน มันหอมมากทุกคน หอมเนย หอมนม หอมเครื่องทุกอย่างที่มันอยู่ในนี้จ้าทุกคน สีสันสวยงามมาก รสชาติปรุงเติมตามใจชอบจ้า แต่แพรสิบอกว่าแพรลืมใส่เกลือเด้อจ้าทุกคน แพรก็ไปเติมทีหลัง พอรสชาติได้ตามใจชอบแล้วแพรก็สิปิดแก๊สแล้วก็สิใส่ทะเลของเฮาลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้าทุกคน จังหวะนี้คือแบบหอมน้ำลายไหล ยั่วๆ สีสันสวยงาม เป็นตาแซ่บคักจ้า พอเฮาคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เฮาก็สิไปเทใส่ถาดเลยจ้า อันนี้เขาเอิ้นว่าทะเลถาดนะจ้า บ่แม่นทะเลถัง เพราะว่าใส่ถังบ่พอแล้วจ้าทุกคน ไปเทใส่ถาดพร้อมเสิร์ฟกันเลยจ้าทุกคน ถาดนี่กินประมาณสี่คนก็บ่เบิดเด้อจ้าทุกคน ถาดใหญ่แฮง อยากจะบอกว่าข้าวโพดนี่หวานมาก ไปจ้า ไปกินกับแพรเลยจ้า
มากินกันเลย ว้าว โอ้โห ปลาหมึกเลย มีปลาหมึกถังเลยอะ
จุกคืออะไร พ่อจุกจุกทำไมอะ ทุกคน พ่อจุกจุกทำไมอะ
จุ๊จุ๊แบบโห ภาษาเก่ง
ภาษาเก่งไงลูก
ถามทุกคนด้วยเหรอ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก โอ้โห
โอ้ กินข้าวด้วย ใส่น้ำด้วย
เผ็ดด้วย กินข้าวด้วย เออ จะได้ข้าวไข่เจียวไง
แซ่บมาก ข้าวโพด
ข้าวโพดหกกรอบ กรอบไหม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
อือหือ หมึกก็มีนะจ๊ะ น้ำ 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 หมึกคำละตัวไปเลยจ้า
ใครเอานี้มาให้หนูอะ ใครเอานี้มาให้หนู
ของแม่ฝากไว้ก่อนนะลูก
แม่ฝากไว้ทำไมอะ